ผ่านเขาลงไปก็เป็นจังหวัดสระแก้วแม่นบ่
ใช่ เขตจังหวัดสระแก้ว เขตภาคตะวันออก
ใช่ อยู่ติดเขตจังหวัดสระแก้วเลย
มันไม่ได้กว้างใช่ไหมแค่เราอยู่บนเขา
กว้าง
แต่เราไปบ้านโนนมันรู้สึกว่า
ตรงไหนศาลร
ลงเขาแล้ว หูอื้อหูอื้อ
ตรงนี้คือศาลร5แต่ชมไป ศาลที่ศักดิ์สิทธิ์
สถานที่ปกปักรักษา ลงเขา รัชกาลที่ 5นะลูก เอาตั้งศาลให้เพิ่น สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถ้าหกก็จุล สมเด็จพระจุลจอม อันนี้ทางลงเขาจ้า เขาตะช่องตะโกที่ว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ
บ่ฮู้คือกัน อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
อีก 3 กิโลเมตรใช้ทางออกเข้าสู่บางนา
เดี๋ยวเอากระดุมออกก่อน เอากระดุมออก
สวัสดีค่ะ พบกับรจนาครัวคนเดินป่าค่ะ วันนี้รจนาอยู่ที่กรุงเทพนะคะ วันนี้เป็นเด็กในเมืองจะไปขึ้นห้าง ห้างในเมืองค่ะ ไม่ใช่ห้างต้นข่อยแล้วนะ <laughs> แล้วก็ไม่ใช่ห้างต้นตะเคียนหินด้วย รจนาพาอ๋อมแอมกับอังเปามาส่งแม่อ๋อมแอมค่ะ ก็มาแอมแอม
สวัสดีค่ะ
อันนี้แม่ออมแอมออมแอมมายืนคู่กับแม่ซินี่หลายคนก็ถามหาแม่ออมแอมว่าแม่ออมแอมเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเป็นใครอะไรอย่างนี้เป็นน้องสาวรจนาค่ะห่างกันประมาณ3 ปีนะคะ ก็อยู่กรุงเทพค่ะทำงานอยู่ในห้างนะคะ ก็เป็นแคชเชียร์ค่ะรจนาก็เลยพาเด็กๆมาส่งนอนที่นี่1
เสียงอะไร
คืน ตอนนี้เราจะไปขึ้นห้างกันค่ะ <laughs> ไปกินข้าวค่ะ ถ่ายอะไรไม่ได้ก็ถ้าถ่ายติดคนมันก็จะติดละเมิดลิขสิทธิ์เขาอะเนาะ รจนาก็มากับพี่นายค่ะ มากันครบเลยค่ะ เหลือน้องเอิร์ธน้องเอิร์ธก็อยู่บ้านค่ะ เฝ้าบ้าน เดี๋ยวรจนาให้เห็นพี่นายเข้ากลุ่มก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
กางเกงกระโปรงเหรอ
วันนี้มาขึ้นห้างค่ะ <laughs> วันนี้มาขึ้นห้างป่ะโอเคไป
ขึ้นห้าง
มีคนบอกว่าแม่ออมแอมหน้าตาเหมือนเกาหลี <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ก็จะเดินทางไป
เธอแล้วเธอไม่รูดซิปกระเป๋าอ่ะ
ที่ทำงานของแม่ออมแอมค่ะ พอดีแม่ออมแอมก็จะไปทำงานเข้างานอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เลยไปห้างนั้นเลยค่ะ บังคนอื่น ต้องบังคนอื่น แอบเอา
ถ้ามันยังดิ้นอยู่นะ อร่อยไหม มันรสเค็ม มันต้องกินกับซุปมิโซะหรือเปล่า
ดูหน่อย เอา ได้ที่เกียรติสีเหมือนกัน
เราอยากสัมภาษณ์แบบจริงๆจังๆ
<laughs> อะไรเนี่ย
เอ็มเหรอ
ค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงที่ห้องนะคะ ห้องของแม่อ๋อมแอมเนาะ อยู่คอนโด ลุมพินี
77
77 ลุมพินีอ่อนนุช 77แม่นวะ
ใช่
ใช่ใช่ลุมพินีอ่อนนุช 77นะคะ อยู่
ก็อยู่ไม่ไกลจาก นี่ยังเกาะสถานีรถไฟฟ้า
อ่อนนุชนั่นแหละ
BTS
BTS อ่อนนุชเนาะ
ช่วย
กลับมาจากพาเด็กๆ <laughs> ทุเรียน กลับมาจากพาเด็กๆไปเดินห้าง แล้วก็ไปดูแม่ทำงานเนาะ ไปนั่งรอ เลิกงาน แต่ว่า แฟนเขาเลิกแล้วค่ะ แต่ว่า แม่อ๋อมแอมยังไม่เลิกเลย ก็เลิก4 ทุ่ม ก็จะรอกินข้าวพร้อมกัน4 ทุ่มนะคะ คืนนี้รจนาก็นอนที่นี่1 คืนนะคะ พรุ่งนี้เช้าก็เดินทางกลับบุรีรัมย์นะคะ กลับกัน2 คน เอาอะไรมาอวด <laughs>
ไอเทมลับ เว้นอนกอดเลย
เหนื่อยค่ะ เดิน โอ๊ย แต่ว่ารจนาว่าคนกรุงเทพนี่เดินเยอะจริงๆค่ะ
เดินไกล
ใช่ เดินไกล เพราะว่า
เป็นคนที่แข็งแรงมากเลย
เดิน อยู่บนอะไรนะ มันเป็นอยู่ใต้ BTS อ่ะ
แต่ BTS นะมันจะเป็นถนนเดิน
ใช่
จะไปทางถนนลอยฟ้าบอก
แล้วตอนนั้นไปหาแม่ อุปถัมภ์หมอมแอมอ่ะ แม่มีป่านอ่ะ
ใช่
ก็เดินอย่างนี้แหละ เดิ
ก็ทางเดียวกันไง
นเดิน ใช่ใช่ ทางเดียวกัน
ก็ที่เดียวกัน
เพราะว่าเราไปสยามพารากอนใช่ไหมล่ะ
เราไปเจออควาเรียมอ้าวเอ๊ะคุ้นๆก็เลยเรียกมาดู
คุ้นๆเหมือนมีป่านพามาใช่ไหม
ใช่แล้วก็ถ่ายส่งไปบอกเอ๊ะที่นี่ที่ไหนหวะใครก็ไม่รู้ใครพามา
เอาเหรอ ถ่ายไปโชว์เหรอ <laughs> น่ารักแท้ ขาล้าเลย อังเปาอาบน้ำเหรอ <laughs> ปุ๊ปุ๊ อาบน้ำเหรอลูก โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวรอแม่ออมแอมเลิกงานแล้วก็จะได้พักผ่อน
สี่ทุ่ม
นี่ก็ใกล้4 ทุ่มแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
กี่ทุ่มแล้ว
3 ทุ่มกว่าแล้วมั้ง
เฮ้ยเร็วดีจังเลย
ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งเลยมาถึง
แล้วห้างอะไรนะที่แม่ออมแอมทำชื่ออะไร
เอ็มซาเฟีย
เอ็มสเฟีย โอ้ยของแพงมาก คือของกินนี่เข้าไปนั่งในเปิดดูราคาเมนูแทบจะไม่กล้าแตะเลย
ไม่ใช่ระดับเราไง
เราระดับป่าระดับคนป่าคนดงต้องกินปลาร้า
เรา
เราไม่ถนัดห้างแบบนี้เราถนัดห้างแต่ในป่า
บอง
<laughs> ห้างต้นข่อยต้นตะเคียนหินใช่ไหม
นอนได้ด้วยอันนั้นน่ะจะทำอะไรกินก็ทำได้
<laughs> แล้วโอ้ยคนก็เยอะ BTS คนเยอะมากเลยอ่ะ มันไม่เหมาะกับเราจริงๆ เราค้นพบตัวตนแล้วอ่ะ ว่าเราไม่เหมาะกับห้างสยามอ่ะ เราเหมาะกับห้างต้นตะเคียนหิน ต้นข่อย
วันนี้
แล้วแพงอะค่ะ ของแพงโอ้รจนายังแบบยังอึ้งกับราคาของไม่จบ เพราะว่ามันไม่ใช่ food court เนาะมันจะเป็นแบบ ร้านเป็นซุ้มอะค่ะ ราคาราเมงถ้วยหนึ่งก็300เนี่ย
ก็คือว่าราเมงถ้วยหนึ่งนี่ก็คือว่าเงิน
280
ยังก็
ค่าแรงนะ
เงินค่าแรงขั้นต่ำของเราหมดเลยครับ
อืม ใช่
กินแค่ถ้วยเดียว
ใช่
ก็ไม่ใช่ห้างระดับของ
คนรากหญ้าเนาะ
คนคนหาเช้ากินค่ำเนาะ
เออใช่คนหาเช้ากินข้าว
ไม่สามารถไปกินได้
ก็กินได้อยู่สำหรับคนที่เขาแบบเอออยากไปเที่ยว
นานๆเออนานๆไปกินครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าว่าเคยกินกินทุกวันนี้
อยากให้กำไรชีวิตตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ใช่ กินไม่ได้
ทำงาน วันหนึ่งได้แค่ราเมงถ้วยเดียว
อ่าฮะ
<laughs>
ของอร่อย
<laughs>
ของแพง
อืม
ไม่กล้าเลยไม่กล้า
ใช่ ของแพงถ้าเป็น food court ก็พอซื้อซื้อได้อยู่เนาะ
ไม่กล้ากินเลย
food court ก็ราคา70-80ทั่วทั่วไปค่ะ
ใช่ แต่ห้างอันนี้ของแพงจริงส่วนมากก็จะมีชาวต่างชาติ
อุ้ย
ญี่ปุ่น
จีน
เกาหลี จีน อินเดียมาหมดเลย เห็นหมดเลยนิโกอะไรอย่างเงี้ยที่
อืมแล้วก็ โอ้ยอย่าไปพูดแบบนั้นมันส่งกระทบกระเทือนเราดิ
คน <laughs> คนฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
เออคนฝรั่ง ก็คนต่างชาติอะไรเยอะแต่
คนต่างชาติ
มาเป็น
จะสังเกตเห็นคนจีนเยอะมากเลย พูดมาช่องมาแช่งกัน
คนไทย คนไทยน้อยเนาะแทบจะไม่เห็นที่นั่งกินกันอ่ะเพราะว่าราคามันสูง
อืม มีแต่คนต่างชาติมากิน แล้วคนต่างชาติเขาก็ชอบกินแล้วส่วนมากก็มีแต่อาหารต่างชาติด้วยแหละ
ใช่ก็
ราเมงก็ไม่ใช่ของไทย
พวกเวียดนามพวกอะไรอย่างเงี้ยของญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นเงี้ยเยอะแยะเลย
ถ้าพูดไปแล้วก็แพงแต่ไม่ถูกปาก
อ่าฮะ
ไม่ถูกปากคนเรา
เนาะ
คน
ของเรามันต้อง
กินกินไม่ได้
พวกส้มตำ
ส้มตำปลาแดกบอง
ต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยเรากินได้อาหารไทยๆเขาก็มีอยู่แหละแต่ราคามันก็สูงไปอีกแหละเนาะ
แบบที่มันบ่ขมใด
<laughs> อันใดวะขมตำบักหุ่งอะ
อะไรนะปลาหมึกปลาหมึกอะไรนะ
ปลาหมึกหนวดปลาหมึกชิ้นเดียวอะ
ชิ้นเดียว ชิ้นแค่นี้แหละครับใหญ่กว่าโป้มือ
ร้อยไป
แล้วก็ยาวประมาณสักประมาณนี้แหละ
คืบหนึ่ง
นี่ปลาหมึก
อังเปาอยากกิน
อืมไอเราความคิดเราก็นึกว่าเท่าขวดน้ำเนี่ยความคิดเราอะ
หี 180 บาทครับโอ้โหอึ้งเลย ถ้าจะแทะกินเหมือนมดเหมือนหนูเลยอ่ะไม่กล้ากินคำโตคำใหญ่
เอ้
โอ้
ย
ยเสียดายตังค์
ของราคาแพงเนาะครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งแต่ถ้าตามบ้านเราอย่างเงี้ยรจนาก็กล้าซื้อกินอยู่พาครอบครัวไปกินอยู่มันก็ไม่แพงเนาะอย่างบ้านเราที่เราพากันไปกินก็500
ซื้อของแพงกินเสียดาย
600อย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ปลานิลตัวใหญ่ๆตัวละ 300ใช่ไหม
อันนั้นเออ อิ่มอิ่มแป้เลย
อิ่มแล้วก็อร่อยด้วยเนาะปลานิลส้มตำลาบอะไรเงี้ยราคา500เราก็อิ่มกันสี่คนได้แต่ว่าอันเนี้ยเหรอ300กินคนเดียว จานละ300เลยอาหาร โอเคค่ะ เดี๋ยวรอแม่ออมแอมมา วันนี้ ตอนนี้ดึกแล้วค่ะ
เดี๋ยวรออาหลงก่อนหนังเขามาแล้วคนแคม
เที่ยงคืน
พ่อครัวมาแล้วนี่
ข้าว เอา
โอเคพ่อครัวทำกับข้าว
แจว
พ่อครัวเป็นเชฟ
เสียดายไม่มีแบบ
ใช่เชฟ
หัวไชเท้า
เชฟ
พอแล้วอันนี้ไม่ต้องเอามาแล้วเธอ
ทำงานเป็นเชฟอยู่ที่ทำงานด้วยกันกับน้องสาวนะคะ วันนี้ก็มีต้มปลานิลใส่ใบผักกระแยง แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลา
อาหารแบบ นี่แบบอีสาน
เออแมนอยู่ลืมถ่ายตอนที่เขาทำอะไรนะ ต้มปลาเลย โอ้ยเสียใจรจนาอาบน้ำด้วยแหละค่ะ แล้วเขามาแล้วเขาก็ทำต้มปลา ตีวันไหน
เรื่องในหยอก
ในตลกตลก
หามุม
โอ้ย
บังพี่ลงมาแล้ว
อยู่
เออ
แต่ยัง
ไอ้สายตายาวเนาะไอ้แนมบ่เห็น
เห็นทุกคนยัง
เห็นแล้ว
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อิ่มเลยค่ะ ก็ตามด้วยของหวาน <laughs> ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะสำหรับวันนี้รจนาก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เด็กๆ แล้วก็น้องแล้วก็น้องเขยเนาะแล้วก็พี่นายค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของรจนามาจนจบนะคะ วันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้เนี่ย
คลิปนี้ไม่ขอออกกล้องตอนจบ
<laughs> คลิปนี้นะจะได้อยู่ประมาณ10 นาที